อภิมหาบุคคลแห่งประวัติศาสตร์โลก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเป็นแบบอย่างในการพัฒนาประเทศอย่างไม่หยุดยั้ง ทรงเป็นที่รักของปวงชนทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างแท้จริง ทรงนำพาราชอาณาจักรไทยด้วยศักดิ์ศรีด้วยความทุ่มเทและสายพระเนตรอันยาวไกลตลอดพระชนมชีพ ทรงมีบทบาทสำคัญในการสืบสานสัมพันธ์อันดียิ่งระหว่างประเทศ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงหลอมรวมประเทศให้เป็นหนึ่ง และทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่เคารพนับถือของนานาประเทศ แม้นการยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัยจะเป็นภาพที่ได้เห็นเจนตา แต่ถ้อยถวายราชสดุดีของนานามิตรประเทศและองค์การสหประชาชาติ ยังคงก้องอยู่ในหัวใจและเป็นเสมือนน้ำที่หล่อเลี้ยงหัวใจ ว่าพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักของชาวไทยทรงเป็นเอกษัตริย์ที่ทั่วโลกต่างแซ่ซ้องสรรเสริญและยกย่องจากหัวใจอย่างแท้จริง 70 ปีแห่งการครองราชย์ ที่ทรงเปี่ยมด้วยความเพียร ทรงยุติทุกข์และบำรุงสุขของแผ่นดินด้วยเดชะพระบารมี พระมหากรุณาธิคุณจากน้ำพระราชหฤทัย พระเมตตาธิคุณพระปัญญาธิคุณพระวิริยอุตสาหะ พระราชดำริสู่พระราชกิจทั้งมวล อันเป็นแบบอย่างของการสร้างองค์รวมแห่งความสุขอย่างยั่งยืนแก่แผ่นดินไทยคนไทยและมนุษยชาติตลอดกาล ไม่มีแล้วกษัตริย์ใดในโลกหล้า เหนื่อยหนักกว่าพ่อหลวงปวงสยาม ไม่มีแล้วพื้นที่ใดในเขตคาม ไร้ย่ำยามรอยพระบาทเคยย่าตรา รอยพระบาทย่าตราจานจารึก น้อมสำนึกผนึกในไทยทั่วหน้า70 ปีที่พ่อหลวงปวงประชา ทรงงานหนักตลอดมาเพื่อคนไทย สุดจะร้อยถ้อยคำสรรเสริญ เพราะพระคุณทะเกินจะกล่าวได้ ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป ตราตรึงใน หัวใจมั่นลูกสัญญา จักสืบสานปณิธานงานพ่อสอน คนดินน้ำป่านาครพิทักษา จักสืบศาสตร์พระราชปรัชญา ไปจนกว่าลูกสิ้นลมหายใจ ขอบำเพ็ญพิริยาทำหน้าที่ เป็นกะตะเวทีมิหวั่นไหว ลูกจะเปลี่ยนความคิดถึงความอาลัย เป็นพลังประเทศไทยทุกทิศทาง ขอบูชาฝ่าธุลีเหนือชีวิต ทรงสถิตทิพไทยสวัยสว่าง พ่อเหนือหัวอยู่กลางใจไม่จืดจาง ขอทรงวางพระทัยในแผ่นดิน ขอทรงวางพระทัยในแผ่นดิน